ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะก็ยังเปิดสายหน้าไมค์นะคะศูนย์
คือ
สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้าค่ะ
น้องพิมพ์คือย้ำอย่างนี้กราบเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้โดยโดยการทำนิติกรรมต่างๆคือการทำสัญญาเนี่ย
อาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์
คนทำเนี่ยต้องมีสติสัมปชัญญะอย่างผมนี่เราพูดรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะคุยกันรู้เรื่อง
อายุจะเจ็ดสิบเก้าสิบแต่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เอาต้องการจะยกที่ดินแปลงนี้ให้น้องพิมพ์
ค่ะ ไปเขียนโอน
ไปที่ ที่ดินสำนักงานที่ดินเลย
ที่ดิน ค่ะ
ทีนี้เขาถามเอานายโสพลจะยกให้น้องพิมพ์ใช่ไหมใช่ครับ แน่ใจนะแน่ใจครับ
เซ็น ค่ะเซ็นรับได้เลย
จะขายที่ดินน้องพิมพ์ใช่ไหมใช่ครับ
ค่ะ
จะจำนองใช่ไหมมันต้องมีสติสัมปชัญญะอย่างกรณีที่เขาเล่าเนี่ยว่าถ้าแม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไปถึงก็จับแต่โป้เฉยๆนี่
ดูแปลกๆนะคะ
มันก็เป็นการกระทำที่ไม่ชอบ
ค่ะ
นะฮะคนทำต้องมีจิตสำนึกต้องมี ภาวะในการที่จะรู้ว่าตัวเองทำอะไรยังไงซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่ดินก็ต้องถาม
อืม ค่ะอาจารย์
ป้าจะยกให้ลูกใช่ไหม ป้าก็ว่าใช่ ป้าเซ็นชื่อได้ไหมเอาไม่ได้ไม่ได้เอาแต่โป้
แต่ว่าก็ต้องสื่อสารคุยกันรู้เรื่องก่อนนะคะอาจารย์
ต้องรู้ต้องรู้ก่อน
ค่ะไม่ใช่ว่าคุณป้าตอบไม่ได้นะคะแล้วก็มีมีการแบบจับแบบโป้งเลยอันนี้น่าจะไม่ถูกต้อง
ไอ้ไอ้นั่นเป็น มันไม่ถูกต้องก็ต้องฟ้องเพิกถอนพินัยกรรมเพิกเพิกถอนนิติกรรมนั้น
ค่ะ นะคะ ค่ะอาจารย์มีสายเข้ามาพอดีเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าชื่อคุณอะไรคะ
คุณสมบูรณ์จ้า
คุณสมบูรณ์จากจังหวัดไหนจ้า
อยุธยาจ้า
เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
อาอยากจะสอบถามนะคะว่าเออเอาแฟนได้ออกรถเอเอปิกอัพมา แล้วก็คืนเขาไปตั้งห้าปีกว่าแล้วค่ะ แล้วในนี้เขาจะทำเรื่องฟ้องศาลนะคะ
เขามี
แล้วก็ จ้า
เขามีหนังสือจากทนายมาใช่ไหม
เขายังไม่ฟ้องแต่ว่าเขาโทรมาว่าจะฟ้องแล้วตอนนี้ว่าเราก็เลย ก็ติดต่อไปว่าเขาจะเรียกค่าเสียหายรถก็เอาไปสภาพเดิมเราก็เป็นคนโทรให้มาเอา
คือ
มาเอากลับไป
คืออย่างนี้ตามตามหลักนะตามหลักกฎหมายนี่ค่าเช่าซื้อรถเอามาแล้วถ้าค้างชำระเขานี่หนึ่งค่าเช่าซื้อต้องให้เขา
จ้ะก็ค้างแค่สองเดือนจ้ะ
เอาเอาฟังก่อนฟังนิดหนึ่งนะคุณสมบูรณ์ฟังนิดหนึ่งสอง
จ้ะ
รถที่เอาไปเสร็จนี่ เขาจะเอาไปขาย
จ้ะ
ขายเสร็จตอนนี้คือปัญหาแหละรถเราดีเขาอาจจะไปสมคบกันทำหัวขายราคาต่ำแล้วมาฟ้องเราส่วนต่าง ส่วนเกินเช่นสมมติว่ารถเขาบอกเขาเราห้าแสนรถเขาบอกเขาขายได้สองแสนเขาต้องฟ้องเราส่วนต่างสามแสน
จ้ะ จ้ะ
ตรงนี้อยากจะเรียนว่าเมื่อเขามีเขายังไม่ได้พูดอะไรก็อยู่เฉยไว้ก่อน ถ้ามีหนังสือมา
จ้ะ
หรือมีคำ คำฟ้องศาลมา อันดับแรกง่ายที่สุด อยู่อยุธยาไปที่ศาลากลางจังหวัดอยุธยาไปถามดูว่าสำนักงานสคบ สคบ
จ้ะ
สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคอยู่ตรงไหน ไปหาเขาเขาจะมีทนายปรึกษาแล้วก็อาจจะช่วยว่าความฟรีถ้าเป็นรถยนต์ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้เขาเพียงแต่เพียงเขาโทรมาบอกใช่ไหม
เขาเพียงมาบอกตอนนี้ให้ชดใช้เขาตั้งแปดหมื่นบาทตอนนี้ว่าเราก็กลัวไปยุ่งกับคนค้ำเขา
อืม
คนค้ำเขาก็มาด่าทุกวันเลย
จ้ะ
เอาก็บอกคนค้ำเขา
ก็คือว่าเขา
ก็บอกคนค้ำเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะรับผิดชอบเองเขายังไม่ได้ฟ้องยังไม่ได้ฟ้องถ้าเขาฟ้องแล้ว
จ้ะ จ้ะ ถ้าก็
เขามี
จะธนาถ้าถ้าเขาฟ้องเรามาเงี้ยแล้วเขา คือเขาจะเรียกค่าเสียหายกับคนค้ำไหมจ๊ะฉันก็ไม่มีอะไรเลยตอนนี้คนค้ำเขามีอ่ะ
เขาอย่างนี้อย่างนี้ เขาต้องฟ้องเราเป็นจำเลยที่หนึ่งผู้ค้ำประกันเป็นจำเลยที่สอง
จ้ะ
ทีนี้เราก็ดูว่าถ้าเขาฟ้องมาเราก็ต้องไปปรึกษา อัยการเขาปรึกษาฟรีอัยการจังหวัดนะสคบสคบที่จังหวัดอยุธยามีเขาปรึกษาฟรีแล้วก็เขาจะมีทนายช่วยด้วยนะครับ
จ้ะ
แต่ตอนนี้เขายังไม่ฟ้องก็เราเตรียมไว้ก็ถูกแล้วนะครับ
จ้ะ
นะคะคุณสมบูรณ์หรือว่าจะโทรไปที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกหกก็ได้นะคะสคบนะ
จ้ะตอนนี้ว่าเราก็คือว่าเราไม่ให้เขาฟ้องเราก็จะขอชดใช้เขาแต่นี้ขอ
สอง
อืม
รถน่ะ ขอรถอีกสักหน่อยเขาก็ไม่ยอมจะเอาตั้งแปดหมื่นเต็มอ่ะรถเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
เอาทีนี้
ใช้สภาพเรียบร้อยหมด
เอาที่จะพูดให้ฟังต่อไปอย่างนี้ ถ้าเขาฟ้องศาล
จ้ะ
ศาลจะเรียกไกล่เกลี่ยก่อนจะเรียกโจทก์จำเลยที่หนึ่งคุณสมบูรณ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันมาเจรจากัน ศาลเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยกันตรงนั้นก็สามารถไกล่เกลี่ยได้
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
โอเคนะครับ
จ้ะ
นะคะ
แต่
ถ้าว่าไกล่เกลี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาจะคือว่า เขาเสียค่าฟ้องเราไปแล้วเขาจะทบต้นอีกไหม
ไม่มีไม่ทบอะไร
กลัวมี
คือว่าเขาจะเรียกค่าเสียหายว่าจ้างทนงทนายไหมเนี่ยเขาก็จะเรียกเก็บกับเราอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถ้าไกล่เกลี่ยกันเสร็จบางทีค่าทนายก็เป็นพับไม่ต้องเสียศาลอยู่ที่ศาล
จ้ะ
จ้ะตอนนี้ว่า
ศาลอาจจะให้เป็นพับ
คนค้ำเขาก็มาด่าทุกวันเลยเมียเขาอ่ะเขาหาว่า
เออเอาปะ เขาด่าบอกมาครั้งที่สองแล้วด่าเขาก็ใจเย็นๆฉันรับผิดชอบเอง ว่าไปนะ
จ้ะ
นะคะคุณ
จ้ะ
ครับผม
สมบูรณ์
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะแหมกรณี
ครับ คือสรุปคือท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
กรณีเช่าซื้อรถยนต์เช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ย สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคสคบเนี่ยหนึ่งหนึ่งหกหกเนี่ย เขาจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาฟรี มีทนายถ้า ดำเนินการให้ฟรี ปัญหาอันเดียวคือขณะนี้ที่เกิดขึ้นทั่วไปท่านผู้ชมฮะต้องระวังเนี่ยท่าน เวลาเอารถไปคืนเสร็จเนี่ย นี่ผมถึงแนะนำว่าให้ถ่ายรูปไว้ให้เห็นสภาพรถ ว่าข้างในข้างนอกมันยังดีอยู่ รถเราสมมติราคาเราขายได้ ห้าแสน เขาไปขายสองแสนเขาเอาส่วนต่างสามแสนมาฟ้องเราให้เรารับผิดชอบ พร้อมกับค่าเช่าซื้อที่ค้าง นี่ตรงนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็ ผมผมเรียนว่าต้อง ถ่ายรูประมัดระวังหน่อยหนึ่งถ้าเอารถไปคืนนะ
นะคะ จริงๆมันจะมีในเรื่องของขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะคะว่าจะกี่เดือนถึงจะไปยึดได้จะเอาไปคืนกัน
มี แต่ท่าน นึกอะไรไม่ออกท่านได้ฟังผมแล้วก็ถ้าพี่น้องมีก็ไปหาสคบที่จังหวัดทุกจังหวัดเขามี
ค่ะ
แม้กระทั่งว่าจะเขียนคำร้องทุกข์ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ยังได้เลย
นะคะเขาจะมีกรอกแบบฟอร์ม
อบตก็มีที่จะร้องทุกข์ได้
ค่ะ
สคบนี่นะครับ
นะคะเบื้องต้นถ้าไปที่อบตอาจจะง่ายหน่อยเพราะว่าจะมีเจ้าที่คอยให้คำแนะนำนะอาจารย์
อ่าครับ
นะคะมีตอบคำถามนะคะะคุณสมบูรณ์ลองไปติดต่อดูละกันนะคะบางทีอาจจะ ไม่ใช่แปดหมื่นนะต่อรองกันได้อีกถ้าถึงชั้นศาล
เขาก็อยากได้มาก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืมนะ
สำคัญที่ผมผมเรียนตอนนั้นกำลังศึกษาจะแก้กฎหมายว่าในการขายทอดตลาดต้องบังคับว่าให้ผู้ให้เช่าซื้อรถเนี่ย หรือเช่าซื้อบ้านเนี่ยต้องแจ้ง ให้จำเลยทราบ ว่าจะมีการขายทอดตลาด
ค่ะอาจารย์
อันนี้บางทีก็โมเมทำเป็นหนังสือมาแต่มีเจรจาคนนี้ให้ห้าแสนคนนี้ให้
ไปแล้ว
สามแสน
ค่ะ
คนนู้นให้หกแสนเอาห้าแสนราคาถูกได้อย่างนี้
อืมค่ะอาจารย์
มันก็เป็นเรื่องที่คล้ายๆว่าสมยอมกันหรือหัวกันเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำให้เราเสียหายนะครับซึ่งสามารถสู้คดีได้ไหมสู้ได้ถ้าเราสามารถพิสูจน์ต่อศาลว่ารถสภาพเรายังไม่ได้ยังดีอยู่
ค่ะนั่นแสดงว่า
พิสูจน์ยังไงครับก็ภาพถ่าย ข้างในเบาะก็ยังดีรถเก๋งข้างหน้าก็ดีข้างท้ายดีอย่างนี้ตามรูปถ่ายนี้ ศาลจะเป็นคนพิจารณาดุลพินิจว่าเออถ้าสภาพมันดีอย่างนี้แล้วคุณไปขายโมเมขายไม่ได้แจ้งให้ผู้เช่าซื้อรถทราบนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าขายต่ำกว่าราคาเยอะ
อ่าอย่างนี้มี
นะคะอาจารย์แล้วในส่วนของผู้ค้ำเองเนี่ยนะคะต้องทราบไหมกรณีเวลาเอารถไปขายทอดตลาดจริงก็ต้องน่าทราบด้วย
นี่ เขาต้องแจ้งเป็นจำเลย
เขาต้องแจ้งนะคะอาจารย์
นี่นี่ผู้ค้ำประกันมาด่าสองครั้งที่แกพูดให้ฟังมาด่ามาด่าเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบด้วย
เขาดีด้วยค่ะ
เซ็นค้ำประกันหนีไม่พ้นครับ ถ้าจำเลยที่หนึ่งเท่าไหร่จำเลยที่สองต้องรับผิดชอบหมด
เพราะว่าถ้าจำเลยที่หนึ่งไม่จ่าย
นะครับ เขาเอาจำเลยที่สอง
ผู้ค้ำ ต้องโดนแน่นอน
ถ้ามีทรัพย์สินเขาก็ยึดเอามาขาย
นะคะ
แต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นเนี่ยศาลจะมีการไกล่เกลี่ยคดีไม่ต้องกลัวธรรมนัสไป ถ้ามีปัญหาก็เอาโทรมาหาน้องพิมพ์มาหาผมก็ได้เราจะได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องไป
ค่ะ นะคะก็ถ้าคำ
แต่จำไว้สคบ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ไปที่สคบมีทุกจังหวัด ถ้าอยากรู้ตรงไหนก็ไปถามที่อบตก็ได้ถามเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้
ค่ะ
อยุธยาเขาก็มีของเขาอยู่ทุกจังหวัด
หรือว่าจะถามเองก็ได้นะคะหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ก่อนจากการไปขอบคุณสปอนเซอร์รายการก่อนนะคะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนวันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ